ช่วงเวลาสำคัญของการบวชมหากุศลเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ คือการได้ซึมซับดื่มด่ำกับบรรยากาศของสถานที่ตรัสรู้ อันถือเป็นโอกาสดี เป็นช่วงเวลานาทีสำคัญของชีวิต ที่ได้ใกล้ชิดกับสถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ แล้วกลายเป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งปวง เป็นผู้เลิศประเสริฐล้ำอย่างหาใดเปรียบปานมิได้
พระปัญญาคุณ พระปัญญาคุณ และขอประกาศ และขอประกาศ สรรเสริญ สรรเสริญ ในพระคุณ ในพระคุณ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโต เป็นโอกาสบุญมหากุศลโดยยิ่ง ภายใต้ร่มพระศรีมหาโพธิ์ได้มีการบรรพชา บวชชีพรหมโพธิ บวชเนกขัมมะพรหมโพธิ จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบสี่ ท่าน นับเป็นมหากุศลการบวชครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นภายใต้ร่มพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งการบวชครั้งนี้เป็นการบวชเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการบวชครั้งนี้ ทางกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาล ได้จัดการบวชขึ้น มีผู้เข้าร่วมบวชพระทั้งหมด เก้าสิบแปด ท่าน มีผู้บวชชีพรหมโพธิทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด ท่าน และมีผู้บวชเนกขัมมะบารมีพรหมโพธิอีก แปดสิบเก้า ท่าน จึงนับว่าทั้งหมดได้มีผู้บวชภายใต้ร่มพระศรีมหาโพธิ์ทั้งสิ้น ส องร้อยเก้าสิบสี่ ท่านด้วยกัน แล้วเราจัดงานบวชในวันอาสาฬหบูชา ซึ่งเป็นวันพระใหญ่ เป็นวันพระสำคัญ ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด วันพระนี้ตรงกับวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แสดงบทพระธรรมครั้งแรก คือปฐมเทศนา ด้วยบทพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และเมื่อพระองค์แสดงธรรมบทนี้จบลง มีผู้บรรลุธรรม คือท่านอัญญาโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุโสดาปัตติผล เมื่อท่านบรรลุธรรมแล้ว จึงได้กราบลงที่เบื้องพระบรมบาทแห่งองค์พระศาสดา แล้วทูลขอบวชในพระพุทธศาสนา
ทรงตรัสรู้ที่นี่
ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงประทานการบวชให้
ทรงเข้าสมาบัติสองล้านสี่แสนโกฏที่นี่ ทรงเสวยมุขสุขในสัปดาห์แรก
แล้วนั่น คือการกำเนิดขึ้นของพระสงฆ์รูปที่หนึ่ง
พระองค์ทรงใช้เวลา
ในโลก
ยาวนานในสังสารวัฏเพื่อทรงประสบความสำเร็จ
ตรงกับวันอาสาฬหบูชา ซึ่งพวกเราได้กำหนดวันนี้เป็นวันบรรพชาอุปสมบทใหญ่
ณที่แห่งนี้ เมื่อเราทั้งหลายที่เป็นลูกของพระองค์
เป็นวันบวชชีพรหมโพธิ
ได้บวชภายใต้ร่มพระศรีมหาโพธิ์
เป็นวันบวชเนกขัมมะพรหมโพธิ
ได้เกิด
จำนวนสองร้อยเก้าสิบสี่คน
จากพระบารมีของพระองค์ เมื่อเรามาถึงที่นี่
ภายใต้ร่มพระศรีมหาโพธิ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เราจะได้พร้อมน้อมใจกัน บูชาสักการะ ด้วยบทพระ
จึงนับเป็นความน่าปลาบปลื้มยินดี
คือบทพระธรรมจักรกับปวัตนสูตรด้วย
ยิ่งเหตุการณ์ในบรรยากาศแห่งการบวชในช่วงเช้านี้
และขอให้เราได้ตั้งใจ
เต็มไปด้วยลมเย็นโบกพัด เต็มไปด้วยอากาศที่แสนสบายสดชื่น ผู้เข้าร่วมงานทุกคนก็ล้วนมีปีติ ล้วนมีความดื่มด่ำ แต่ละคนบังเกิดความซาบซึ้ง โดยเฉพาะพระสงฆ์ผู้ได้บวช แม่ชีผู้ได้บวช เนกขัมมะผู้ได้บวช หลายท่านน้ำตาไหลด้วยปีติ เพราะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกเขาทั้งหลายเหล่านี้ แม้พวกเราเองที่เป็นคนจัดงาน ตลอดจนทางกระทรวงวัฒนธรรม และทางพระธรรมทูตอินเดียเนปาล ก็มีความปีติร่วมไปกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย เพราะเหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นภายใต้ร่มพระศรีมหาโพธิ์ บุญในการบวชที่บังเกิดนี้ นอกจากจะเป็นการถวายเป็นพุทธบูชาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พวกเรายังมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนในการได้น้อมถวายบุญกุศลทั้งหมด เพื่อเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสมหามงคล หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาของพระองค์อีกด้วย